สวัสดีค่ะ พี่หมอทิพย์ Dog Fit Firm นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องประเด็นโรคปากหมาค่ะ เคยเป็นกันไหมคะที่เวลาเอาน้องหมาเข้ามากอดมาหอมเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นแปลกๆนะคะ ออกมาจากปากน้องหมาค่ะ นั่นก็คือเป็นสัญญาณเริ่มต้นนะคะของการที่สุนัขเนี่ยมีปัญหาในช่องปากค่ะ ซึ่งเราเรียกกลุ่มโรคนี้รวมๆนะคะว่าโรคปริทันต์ค่ะ ซึ่งโรคปริทันต์เนี่ยนะคะเราสามารถพบได้บ่อยๆเลยในสุนัขนะคะ โดยเฉพาะยิ่งสุนัขมีอายุมากขึ้นนะคะ ก็ยิ่งพบได้มากขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสุนัขทั้งหมดเลยล่ะค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าการที่เหงือกอักเสบมีหินปูนเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ที่ในช่องปากอย่างเดียวนะคะ มันสามารถกระจายไปนะคะ และทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจตามมาได้ด้วย เนื่องจากแบคทีเรียค่ะ คราบแบคทีเรียที่อยู่ที่ปากเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีปริมาณมากขึ้นนะคะ เขาก็สามารถที่จะผ่านจากช่องปากเนี่ยเข้าไปทางระบบเลือดนะคะ เข้าไปสู่ที่หัวใจทำให้ลิ้นหัวใจเกิดการอักเสบ เกิดภาวะหัวใจรั่วตามมาได้อีกด้วยนะคะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีนะคะ ถ้าเกิดว่าสุนัขของเราเริ่มมีกลิ่นปากแล้วนะคะ หมอแนะนำนะคะ ให้รีบพาไปพบสัตวแพทย์เลยค่ะ เพื่อให้ท่านนะคะได้ตรวจดูช่องปากนะคะ ว่านอกจากเหงือกอักเสบมีหินปูนแล้วยังมีฟันโยกหรือเปล่านะคะ ซึ่งวิธีการรักษานะคะ หรือวิธีการตรวจเนี่ยบางทีเราก็จำเป็นที่จะต้องวางยาสลบนะคะ เป็นยาสลบอ่อนๆนะคะ แล้วก็หลังจากทำการขูดหินปูนเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของนะคะก็จะต้องหมั่นทำความสะอาดนะคะ โดยการแปรงฟันสุนัขอย่างสม่ำเสมอค่ะ วิธีการแปรงฟันสุนัขนะคะ เรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ ก็คือแปรงสีฟันค่ะ ซึ่งในท้องตลาดก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรงนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะปลอกนิ้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ ส่วนยาสีฟันนะคะ สุนัขไม่สามารถใช้ยาสีฟันของคนได้นะคะ เนื่องจากยาสีฟันของคนเนี่ยมันมีฟลูออไรด์นะคะ ซึ่งยาสีฟันของคนเนี่ยถูกออกแบบมาให้ทำการบ้วนทิ้ง แต่ว่าสุนัขเขาบ้วนไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ยาสีฟันคนที่มีฟลูออไรด์เนี่ยแล้วน้องหมาของเราเนี่ยเขาไม่สามารถบ้วนออกมาได้เขากลืนลงไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะที่เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นนิ่วในอนาคตได้นะคะสำหรับยาสีฟันนะคะ ที่ใช้ในสัตว์ก็จะต้องเป็นยาสีฟันเฉพาะนะคะ ห้ามนำยาสีฟันคนมาใช้ในสัตว์เด็ดขาดนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราทายาสีฟันในสุนัขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นให้เขาบ้วนทิ้งนะคะ เขาก็สามารถกลืนได้เลยนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ไม่แพ้กันนะคะ ก็คือการให้ขนมนะคะ ที่เป็นขนมลักษณะแท่งที่เป็นขนมขบเคี้ยวนะคะ ขนมพวกนี้มันจะมี texture รูปร่างนะคะ ที่สามารถเข้าไปในร่องฟันได้ แล้วก็สามารถเข้าไปกระเทาะนะคะ ไปทำให้คราบหินปูนเนี่ยมันหลุดออกมาได้นะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ
Okay.
ถ้าเกิดว่าขนมมันชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ หรือว่าขนมมันแข็งเกินไปค่ะ ก็อาจจะทำให้เหงือกสุนัขอักเสบนะคะ หรือว่าทำให้เนื้อฟันแตกได้นะคะ การดูแลฟันสุนัขไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเริ่มต้นให้เร็วนะคะ เริ่มดูแลฟันเขานะคะ ตั้งแต่เป็นเด็กๆ สอนให้เขารู้จักยอมรับการแปรงฟันของเรานะคะ ให้เขาไม่ต่อต้านนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่หมอเห็นเนี่ยถ้าทำมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เขาก็จะยินดีให้ความร่วมมือกับเรานะคะ แล้วก็ยังไงการป้องกันก็ดีกว่าการรักษานะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ กับรายการปัญหามะหมาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ